สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันเบ็ดตกปลาหน้าดินนะครับรุ่นใหม่นะครับมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นคันตกปลาหน้าดินอาชิโน่นะครับรุ่น Think Fish มีขนาดเดียวนะครับพี่ๆครับมีขนาดเดียวคือขนาด 9 ฟุตนะครับที่ผลิตมานะครับอาชิโน่ Think Fish นะครับคันกาไฟ IM6 นะครับรหัส QX 24 ตันนะครับตัวนี้ขนาด 9 ฟุตนะครับเป็นคันกาไฟ นะครับด้ามก๊อกละเอียดอัดเคลือบเงานะครับจากโรงงานสวยๆเลยนะครับวันนี้ก็ จะนำมา ทดสอบนะครับเบื้องต้นเล็กน้อยให้กับพี่ๆได้เห็นถึง action ของคัน Ashino Think Fish ตัวใหม่ตัวนี้นะครับขนาด 9 ฟุตนะครับก็จะทดสอบนะครับให้เห็นถึง action ของคันก็จะด้วยการยกตะกั่วนะครับขนาด 2 กิโลนะครับพี่ๆครับให้เห็นถึง action ของคันนะครับในส่วนโค้งนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าวันนี้จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะได้ นะครับดูซิว่าจะหักไม่หักนะครับกับคัน Ashino Think Fish ตัวนี้นะครับตัวใหม่ขนาด 9 ฟุตนะครับคันกาไฟนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆยกให้พี่ๆได้เห็นกันนะครับประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับกับราคาที่ไม่แพงมากนะครับ กับตะกั่ว2 โลนะครับ หักไม่หักนะครับ นี่นะครับให้เห็นถึง action ของคันนะครับ อาชิโน่ Think Fish 9 ฟุตนะครับยกตะกั่วไซส์2 โลลอยๆเลยนะครับ action โค้งมนสวยงามนะครับถือว่ายัง control ปลาได้ดีนะครับถ้าในไซส์นี้นะครับกับคันอาชิโน่ Think Fish 9 ฟุตนะครับ action ของคันก็สวยๆครับการตกปลาขนาดไซส์2 โลเนี่ยนะครับกับปลาบ่อเหมาปลาธรรมชาติปลาอ่างนะครับ ซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นปลารับแขกได้ดีนะครับกับคันอาชิโน่ตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงกับคันอาชิโน่ตัวนี้กาไฟ IM6 นะครับ QX 24 ตัน นะครับ weight สายที่ให้มานะครับ20-40 ปอนด์นะครับ weight เหยื่อที่ให้มานะครับ90-120 กรัมก็ถือว่าเป็นขนาดกลางๆนะครับที่ตอบโจทย์ให้กับพี่ๆนักตกปลานะครับทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับสามารถซื้อนะครับเข้า ประจำการนะครับในการออกล่านะครับปลาธรรมชาตินะครับตกปลาอ่างปลาบ่อปลาเขื่อนปลาบึงปลาหนองนะครับกำลังสวยเลยครับ9 ฟุตสวยๆตอนนี้ก็พื้นที่กระชับกระชับหน่อยก็ใช้ตัวนี้ครับ9 ฟุตสวยๆเลยนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับกับคันตัวนี้นะครับ Ashino Think Fish 9 ฟุตกาไฟ IM6 นะครับก๊อกละเอียดเคลือบเงาจากโรงงานเลยครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับคันอาชิโน่ Think Fish ตัวนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ